ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะขอบคุณค่ะ
จะนำพวกข่าตะไคร้ ขมิ้นพริกนะครับลงต้มเลย เมื่อฟักเราเริ่มสุกนะครับโดยดูจาก ฟักมันจะใสขึ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะต้มข่าเจของเราน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้ครัวบ้านการุณพรรณีนะคะเราจะมาตำต้มข่าเจกันค่ะ ส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้นะคะ มีฟักเขียวค่ะหั่นชิ้นพอคำนะคะ เห็ดค่ะ เห็ดใส่ได้ทุกชนิดเลยนะคะวันนี้เราใช้เห็ดหอมค่ะ ซูเรียวนะคะ ตามชอบเลยค่ะวันนี้เราใช้ลูกชิ้นเจนะคะ แครอทค่ะ มะเขือเทศ ข่านะคะหั่นเป็นแว่น ตะไคร้ ใบมะกรูด ขมิ้น ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะขมิ้น พริกขี้หนูค่ะตามชอบเลยค่ะเผ็ดมากเผ็ดน้อย ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายผงซุปเห็ดหอม ส้มแขกค่ะให้ความเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่มีเราก็ใช้เป็นมะนาว หรือจะเป็นพวกตะลิงปิงหรือมะดันก็ได้ค่ะ กะทิสำเร็จรูปนะคะ วันนี้เราใช้250 ซีซีค่ะแต่ถ้าใครชอบให้กะทิมีความข้นมากก็เพิ่มไปได้เลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ
ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็จะนำน้ำมาตั้งไฟให้เดือด ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะนำพวกข่าตะไคร้ ขมิ้นพริกนะครับลงต้มเลย พร้อมกับส้มแขกนะ
แล้วถ้าเป็นมะนาวล่ะคะเราจะใส่ตอนไหน
ถ้ามะนาวเราจะใส่หลังสุดนะครับ เราจะใส่ตอนต้มเสร็จแล้วนะครับแต่เนื่องจากส้มแขกเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการต้มนะครับมันความเปรี้ยวมันถึงจะออกมา เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็จะเติมฟักลงต้มเลยครับ ตามด้วยแครอทเลย แล้วก็เห็ดหอมนะครับ ส่วนมะเขือเทศกับ ลูกชิ้นนะครับเราจะ ใส่ตอนใกล้จะเสร็จนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายกับผงซุปนะครับ ซีอิ๊วขาว ส่วนกะทินะครับถ้าใครชอบให้มันแตกมันก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เรา จะใส่ตอนใกล้จะเสร็จนะครับ เราก็จะปิดฝาตุ๋นฟักเราให้ สุกนะครับ แล้วเรามาดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อฟักเราเริ่มสุกนะครับโดยดูจาก ฟักมันจะใสขึ้นนะครับ เราก็จะเติมกะทิลงไป ความมันแล้วแต่ชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมมะเขือเทศ ใส่ลูกชิ้นลงไปนะครับ เราก็จะมาชิมรสชาติกันนะครับ รสชาติกลมกล่อมแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าต้มข่าฟักเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ก็จะไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ต้มข่าเจของเรา น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ วิธีทำก็ง่ายค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยค่ะ ช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณี สวัสดีค่ะ